สวัสดีครับวันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์พระประธาน ครับ อันนี้เนื้อจะออกครีมฮะ ผิวจะออกเป็นครีมครีม เนื้อจะแห้งแกร่งลักษณะพิมพ์ทรง ก็เป็นไปตาม ของสมปู่ท่านนะ นี่อาจจะเป็นพระยุค หลวงวิจารณ์นะฮะหลวงวิจารณ์ท่านชมฮะเส้นชมจะจักเนี่ย เนี่ยฮะจะ เข้ามาข้างใน แต่ส่วนด้านซ้ายของท่านเนี่ยจะตัดตรงแล้วก็จะมีเส้นบังคับพิมพ์ เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย จะมาจดตรงนี้ซึ่งกึ่งแขนของท่านพอดี ฐานชั้นล่างจะตัน ฐานสองเป็นฐานสิงห์ฐานสิงห์อันนี้สวยงามฐานสิงห์องค์นี้สวยงามมาก ชั้นบนฮะ ด้านนี้ จะสูงกว่าด้านนี้ เนี่ยฮะ แล้วเข่าด้านนี้ ด้านด้านซ้ายท่านจะสูงกว่าเข่าด้านขวาและเข่าด้านซ้ายท่าน จะสูงกว่า ปลายฐานชั้นสาม จะมีรอยหดตัวยุบตัวเนี่ยเนี่ยรอยหดตัวของพระ เนี่ยชมเนี่ยรอยหดตัว ดูดูหลังด้านหลังก่อนเดี๋ยวค่อยดูขยายกัน นี่ครับ นี่คือด้านหลัง เนี่ยด้านหลังท่าน เดี๋ยวโอเค ด้านหลังก็จะมีลักษณะเป็นเนี่ย เป็นรอยกร่อน รอบๆองค์แล้วก็จะมีแบบเนื้องอกเนื้ออะไรต่างๆขึ้นมา ครับอันนี้ด้านข้างท่านนะเนี่ย นี่ด้านข้างท่านจะมีเม็ดแดงเนี่ยฮะ นี่ครับ แล้วก็จะมีรอยครูดนะครับ ดูด้านนี้บ้างครับนี่ฮะ เอามาดูขยายกันบ้างครับผม ท่านชมฮะนี่ฮะ ใบหน้าหรือพระพักตร์ท่านจะเป็นแบบผลมะตูมฮะเกศก็ชนซุ้มสะบัดไปทางซ้ายองค์ท่านเล็กน้อยสวยงาม ท่านชมครับ อันตรงนี้ครับ จะเป็นรอยซุ้ม ร่องรอยซุ้มที่หดตัวยุบตัวครับเนี่ยฮะ หดตัวและยุบตัวเนี่ยเนี่ยเราทั้งหมดเลยเนี่ยหดตัวยุบตัวเส้นซุ้มท่านนะ ครับ เนี่ยรอยรอยเป็นรอยเห็นชัดเจนนะ รอยหดตัวยุบตัวแล้วก็จะมีรอย กร่อนเนี่ยนะรอยกร่อน เนื้อหามวลสารจัดจ้านฮะ องค์นี้โอเคนะเนื้อหามวลสารดีมาก เนี่ยมีเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดขาวซึ่งเป็นผงพุทธคุณ แล้วก็จะมีพวกเกสรดอกไม้ต่างๆ ท่านชมเนี่ย เนื้อหาค่อนข้างดีฮะสวยมากครับ เนี่ย ฐานชั้นล่างท่านเลยครับ ผิวแห้งฮะ แกร่ง แห้งแกร่งครับเนี่ยด้านหน้าท่าน ดูอกท่านนะอกลักษณะน่าจะเป็นมันเหมือนจะเป็นอกวีฮะ แล้วจะมีเอวผายออกมาเล็กน้อยสวยงามการทิ้งแขนของท่านก็โอเคครับ สวยงามครับตรงนี้ก็จะมีเนื้อนี่ฮะ เป็นเนื้อขยักขยักหน่อยๆตรงนี้เส้นขยัก ดูด้านหลังบ้างครับ นี่ฮะด้านหลังท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเคครับด้านหลังท่านนะ ลักษณะเหี่ยวย่นนะฮะแล้วก็จะมีรอยจ้ำจ้ำ นะรอยจ้ำเนี่ย ด้านหลังท่าน นะฮะ ท่านชมเนี่ย เนื้อหามวลสารนี่ จะเหมือนจะเป็นเนื้องอกปริ้นออกมาครับ เนี่ยฮะ ครับ เนี่ยฮะผิวจะเหี่ยวจะย่นไม่ตึงไม่เรียบฮะ เนื้อแห้งแกร่งครับ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหน้าอีกรอบครับ ครับ เนี่ย ใบหน้าท่านเป็นผลประตูมดูอกท่านเนี่ยอกผายไหล่ผึ่งฮะซอกแขนด้านซ้ายท่านน่ะ จะลึกและสูงกว่าซอกแขนด้านขวา ทม เนื้อหาสวยงามครับแห้งแกร่งหนึกนุ่มนวลตาครับพระองค์นี้ครับผม ครับ โอเคครับดูเลยอีกทีหนึ่ง ครับ เอาละครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับขอให้ท่านถูกหวยทุกคนครับสวัสดีครับ